หนังสือเรื่อง มอง CEO โลก ภาควิถีผู้นำ โดยวิกรม กรมดิษฐ์ ลาหุล คานธี ดาวรุ่งแห่งวงการการเมือง เมื่อใดที่เอ่ยถึงประเทศสิงคโปร์ ผมมักนึกถึงครอบครัวของลีกวนยู เพราะตระกูลนี้ปกครองและบริหารประเทศสิงคโปร์มาเป็นระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี และหากกล่าวถึงประเทศอินเดีย ตระกูลที่ผมต้องนึกถึงทุกครั้งไป และเชื่อว่าคนทั้งโลกรู้จักตระกูลนี้ดี คงหนีไม่พ้นตระกูลคานธี การเลือกตั้งในประเทศอินเดียในปีคศ สองพันเก้า มีนักการเมืองหนุ่มหน้าใหม่เกิดขึ้น เขาเป็นทายาทหนุ่มตระกูลคานธี จึงทำให้เขาได้รับการจับตามองมากกว่าผู้สืบทอดอำนาจทางการเมืองของตระกูลคานธี ตระกูลที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในวงการเมืองอินเดีย ประเทศที่มีประชากรมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน พร้อมกับคาดการณ์กันว่าในอนาคตเขาอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีของอินเดียเลยทีเดียว เพื่อให้ทราบเรื่องราวของเขาอย่างชัดเจน ผมขอย้อนกลับไปถึงเยาวฮาลาล เนรู ผู้ที่ทำการต่อสู้ร่วมกับมหาตมะคานธี เพื่อเรียกร้องเอกราชของอินเดียคืนมาจากอังกฤษ เจ้าของอาณานิคม หลังจากที่อินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษแล้ว เยาวฮาลาล เนรู ผู้ซึ่งเป็นผู้นำพรรคคองเกรสแห่งอินเดีย ก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศอินเดีย ที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดนับ สิบเจ็ด ปี เยาวฮาลาล เนรู มีบุตรสาวเพียงคนเดียวชื่อว่าอินทิรา ซึ่งต่อมาได้แต่งงานกับเฟโรส คานธี สามีภรรยาคู่นี้เป็นนักการเมืองเหมือนกัน แต่อินทิราคานธี มีอนาคตทางการเมืองที่ไกลกว่าสามี เพราะได้เป็นหัวหน้าพรรคคองเกรส และได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศอินเดีย แน่นอนว่าการที่เธอเป็นบุตรสาวของเนรูนั้นย่อมมีส่วนสำคัญ ที่ทำให้เธอก้าวไกลในแวดวงการเมือง และเธอได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี้ถึง สิบห้า ปี นางอินทิราคานธีมีบุตรชายสองคน เธอวางตัวสัญชัย บุตรชายคนเล็กของเธอ ให้เป็นทายาททางการเมืองสืบต่อจากเธอ แต่หลังจากที่บุตรชายคนนี้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทางเครื่องบิน บุตรชายคนโตคือลาจิฟคานธี ซึ่งประกอบอาชีพเป็นนักบิน จึงถูกกดดันจากพรรคคองเกรสและมารดา ให้หันมาเล่นการเมือง ตอนแรก ลาจีฟไม่อยากเข้ามาในแวดวงนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องยอม ต่อมาเมื่อนางอินทิราคานธีถูกลอบสังหาร ลาจีฟคานธีได้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคคองเกรสต่อจากมารดา ต่อมาได้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุดของประเทศอินเดีย น่าเสียดายที่ลาจีฟคานธีมีชะตากรรมไม่แตกต่างจากมารดา เขาถูกลอบสังหารเสียชีวิต จนถูกเล่าลือว่าเป็นอาถรรพ์ของคนในตระกูลคานธี แล้วถูกนำไปเปรียบเทียบว่ามีความคล้ายคลึงกับตระกูลนักการเมือง คือตระกูลเคนเนดีของสหรัฐอเมริกา หลังจากที่ลาจิฟคานธีเสียชีวิตลง ภรรยาม่ายของเขา คือนางซอนยาคานธี ได้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคคองเกรส และกลายเป็นนักการเมืองที่มีอิทธิพลมาก แม้กระทั่งนิตยสารฟอร์บยังจัดให้เธอเป็นสตรีที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก เป็นอันดับที่สาม เมื่อปีคศสองพันสี่ เธอสามารถนำพรรคคองเกรสชนะการเลือกตั้งได้อย่างงดงาม ในปีคศ สอง พันสี่ ซึ่งเธอสามารถเลือกที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอินเดียได้ แต่เนื่องจากว่าเธอเป็นชาวอิตาลี จึงถูกฝ่ายตรงข้ามวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าจะยอมให้คนต่างด้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศได้อย่างไร นางซอนยา คานธี จึงเลี่ยงปัญหาด้วยการสนับสนุน ให้นายมนโมหัน สิงห์ ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีแทน ลาหุล คานธี คือทายาทของนายลาจิฟ คานธี กับนางซอนยา คานธี ที่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ จะเห็นได้ว่า ตระกูลเนรู คานธี ถ่ายทอดสายเลือดทางการเมืองจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่ง และเป็นตระกูลการเมืองที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในพรรคคองเกรส และแวดวงการเมืองของอินเดีย ลาหุล คานธี มีทวดเป็นรัฐบุรุษและนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศ มีย่าเป็นรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศ มีบิดาเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดของประเทศ และตัวเขาเองในอนาคตต่อไป ก็ได้รับการคาดหมายว่าอาจจะได้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีด้วยเช่นกัน ลาหุล คานธี เกิดที่กรุงนิวเดลี เมืองหลวงของประเทศอินเดีย เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน คศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นบุตรชายคนโตของนายลาจิฟ คานธี และนางซอนยา คานธี ซึ่งเป็นชาวอิตาลี เขามีน้องสาวคนหนึ่งที่มีอายุอ่อนกว่าเขาสองปี ชื่อว่าปริญญันกา ในปีที่เขาเกิดนั้น ย่าของเขาคือนางอินทิรา คานธี กำลังดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอินเดีย ลาหุลเริ่มต้นศึกษาชั้นประถมที่โรงเรียนโมเดิร์นสคูล โรงเรียนเอกชนประจำกรุงนิวเดลีที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอินเดีย ก่อตั้งมาในสมัยที่อังกฤษปกครองอินเดีย ลาหุลคานธีเข้าเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ ตามรอยผู้เป็นย่าคือนางอินทิราคานธี ต่อมาลาหุลย้ายไปเรียนที่โรงเรียนดุนสคูล ตั้งอยู่ที่รัฐอุตตรขัณฑ์ ระหว่างช่วงปีคศ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าแปดสาม แต่ต่อมาก็ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านและเรียนหนังสือที่บ้านแทน เนื่องจากเหตุผลทางด้านความปลอดภัย การที่เขาต้องเรียนหนังสือที่บ้าน แทนที่จะได้ไปโรงเรียนเหมือนเด็กทั่วไปนั้น เกิดมาจากย่าของเขา คือนางอินทิราคานธี ถูกลอบสังหารโดยหน่วยรักษาความปลอดภัยของตัวเอง ในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศ ดังนั้นทั้งลาหุลและน้องสาวจึงได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนา มิหนำซ้ำยังถูกเก็บตัวไม่ให้เป็นข่าว โดยให้ใช้ชีวิตอยู่เงียบๆและปรากฏตัวพร้อมกับนายลาจีฟและนางซอนยา ผู้เป็นพ่อและแม่ เฉพาะในบางโอกาสที่สำคัญสำคัญเท่านั้น ตอนอายุ สิบแปด ปี ลาหุลได้รับการตอบรับ ให้เข้าเรียนในสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งของประเทศอินเดีย คือวิทยาลัยเซนต์สตีเฟน ที่อยู่ในเมืองเดลี ด้วยโควต้านักกีฬายิงปืน ลาหุลได้รับการฝึกให้ยิงปืนเป็นเหมือนนายลาจิฟพ่อของเขา เรื่องนี้กลายเป็นวาทกรรมทางการเมือง เมื่อพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามของนายลาจีฟคานธี ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาโจมตีว่า ตระกูลนี้ใช้อภิสิทธิ์พิเศษเพื่อให้ลูกเข้าเรียนในวิทยาลัยแห่งนี้ ลาหุลเลือกเรียนทางด้านประวัติศาสตร์ แต่น่าเสียดาย เขาเรียนที่วิทยาลัยแห่งนี้ได้เพียงปีเดียว คือระหว่างปีคศ หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็หยุดเรียนไป บางคนวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่เขาเลิกเรียนที่วิทยาลัยแห่งนี้ เพราะเหตุผลทางด้านความปลอดภัย โศกนาฏกรรมได้มาเยือนตระกูลคานธีอีกครั้ง เมื่อนายลาจิฟ คานธี ถูกลอบสังหาร โดยสมาชิกกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬอีแลมของศรีลังกา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม คศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หลังจากนั้นลาหุนเดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อไปเรียนด้านเศรษฐศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ประเด็นตรงนี้สับสนมาก เพราะข้อมูลของสื่อแต่ละสำนักบอกไม่ค่อยตรงกัน เหตุการณ์ชีวิตต่อมาหลังจากนั้นยิ่งสับสนมากขึ้น บางแหล่งข้อมูลบอกว่า หลังจากประสบความล้มเหลวที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาก็ย้ายไปเรียนต่อ ที่วิทยาลัยโรลลิน ที่มลรัฐฟลอริดา โดยอ้างเหตุผลทางด้านความปลอดภัย และเรียนจบได้ปริญญาตรี บี เอ มาในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสี่ แต่บางแหล่งข้อมูลกลับให้เรื่องราวที่ต่างกันออกไป กับระบุว่า หลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จที่ฮาร์วาร์ด ลาหุนย้ายฝั่งข้ามไปอยู่ที่อังกฤษเพื่อทำงานเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงิน และเลิกทำงานเพื่อกลับมาช่วยแม่และน้องหาเสียง ด้านประวัติการทำงานก่อนที่จะเดินทางกลับมาอินเดียยิ่งคลุมเครือมาก บ้างก็บอกว่าเขาทำงานที่สหรัฐอเมริกา บ้างบอกว่าเขาทำงานที่อังกฤษ ส่วนงานที่ทำบ้างก็บอกว่าทำงานในบริษัทที่ปรึกษาทางด้านการเงิน การลงทุน หรือที่ปรึกษาในบริษัทคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่ทำงานในบริษัทที่ปรึกษาด้านการจัดซื้อ ที่ชื่อ Monitor Group อยู่นานสามปี โดยที่เพื่อนร่วมงานไม่มีใครรู้ว่าเขาคือลาหุล คานธี เพราะเขาใช้ชื่ออื่นในการทำงาน เมื่อลาหุลเดินทางกลับมาอินเดีย ในปลายปีคศสองพันสาม ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาเคยทำงานอะไร ในปีคศสองพันสาม เริ่มมีข่าวลือหนาหูว่า ลาหุล คานธีจะเข้ามาเล่นการเมือง ขณะนั้นแม่ของเขานั้นอยู่บนเส้นทางสายการเมืองแล้ว เหลือแต่ลาหุล ที่คนต่างเฝ้าสังเกตการณ์ว่าสมาชิกของตระกูลคานธีคนนี้จะตามมาเล่นการเมืองเหมือนแม่และน้องสาวหรือไม่ ด้านลาหุลมิได้ตอบรับหรือปฏิเสธ เวลานั้นดูเหมือนว่าตระกูลคานธีได้พยายามปูทางให้เขาเข้าสู่วงการการเมือง ภาพที่ทุกคนเห็นคือลาหุลจะติดตาม และเคียงข้างมารดาคือนางซอนย่าเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองของพรรคคองเกรสอยู่เสมอ ในเดือนมีนาคม คศสองพันสี่ ลาหุลคานธีออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า เขาจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรในเขตเมธี ซึ่งรู้กันดีว่าเขตนี้นั้นเป็นเขตอิทธิพลของตระกูลเนรูคานธีมาอย่างยาวนาน ในการหาเสียงเลือกตั้งของลาหุลนั้น กล่าวกันว่าคนที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการช่วยหาเสียง และวางกลยุทธ์ในการหาเสียงให้เขาคือปริญญันกา น้องสาวของเขา ผลการเลือกตั้งในครั้งนั้น เขาสามารถเอาชนะการเลือกตั้งด้วยผลคะแนนอันถล่มทลาย ชัยชนะในครั้งนี้ ยืนยันว่าเขตเลือกตั้งนี้เป็นฐานที่มั่นคงของตระกูลคานธีที่ไม่มีใครสามารถชิงชัยได้ หลังจากที่ชนะการเลือกตั้ง ลาหุลมิได้มีตำแหน่งทางการเมืองอื่นๆ แต่สื่อทั้งในและนอกประเทศต่างก็คาดการณ์ตรงกันว่า นางซอนย่าคานธีกำลังปูทางให้เขาเป็นผู้นำในอนาคต ในปีคศสองพันเก้า ลาหุลลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรในเขตเดิม แน่นอนว่าเขาได้รับเลือกตั้งอีกครั้งด้วยคะแนนเสียงมากกว่าคู่แข่งแบบถล่มทลาย พร้อมกับชัยชนะของพรรคคองเกรส ทำให้นายมนะโมหัน ซิงห์ได้กลับมาทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีของอินเดียอีกครั้ง ลาหุลคานธีและมารดาได้ออกหาเสียงทุกเขตเลือกตั้ง จนทำให้พรรคคองเกรสสามารถนำชัยชนะได้ และกลยุทธ์ในการหาเสียงของพวกเขาคือ การสร้างเครือข่ายลงไปถึงประชาชนในระดับรากหญ้า และพยายามเปลี่ยนโครงสร้างในพรรคคองเกรสให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น เมื่อพรรคคองเกรสได้รับชัยชนะ จึงมีการเสนอตำแหน่งในคณะรัฐบาลให้แก่ลาหุลคานธี แต่เขาไม่รับตำแหน่งในคณะรัฐบาลของนายมโนหันซิงห์ เขาเลือกที่จะสร้างฐานการเมืองของตัวเองให้มั่นคงเสียก่อน เพราะต้องการสร้างความเข้มแข็งให้กับพรรคคองเกรสในระดับรากหญ้า จึงทำให้ลาหุลคานธีกลายเป็นนักการเมืองของขวัญใจคนยาก ในบทบาทนักการเมือง ความสนใจของลาหุลคานธีที่ต้องการผลักดันและแก้ไขคือ การสนับสนุนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปัญหาเรื่องความขัดแย้งของสังคมคือเรื่องศาสนาและวรรณะ และต้องการส่งเสริมบทบาทและแก้ไขปัญหาของคนวรรณะจันทาน ปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศอินเดียกับประเทศอื่นๆ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเล ความที่เป็นนักการเมืองมาแรง และเป็นขวัญใจของประชาชน บางฝ่ายถึงกับยกย่องให้เขาเป็นความภาคภูมิใจของอินเดีย และเป็นตัวเก่งอันดับหนึ่ง ที่จะได้สืบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากนายมนะโมหันซิงห์ การสืบสายเลือดทางการเมืองในฐานะที่เป็นสมาชิกในตระกูลเนรูคานธี กลายเป็นทั้งจุดเด่นและจุดด้อยต่อลาหุลคานธี จุดเด่นคือบารมีที่ตระกูลนี้สะสมมาทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักและได้วางรากฐานอันแน่นหนาให้เขาเข้ามาสู่วงการการเมืองของอินเดียอย่างไม่ยากเย็น ชื่อเสียงและคุณงามความดีที่ตระกูลนี้ได้สร้างสม เป็นต้นทุนที่มีมูลค่ายิ่งต่ออาชีพการเมืองของลาหุล คานธี แต่จุดด้อยคือ ตระกูลนี้ไม่เป็นที่นิยมชมชอบในหมู่นักการเมืองฝ่ายตรงข้าม และคนอินเดียบางกลุ่ม ที่มองว่าตระกูลนี้ทำลายระบบการเมืองของอินเดีย และยังวิพากษ์วิจารณ์ว่าอินเดียถูกคนในตระกูลนี้ครอบงำ ทำให้ภาพลักษณ์ของวงการการเมืองอินเดียไม่สามารถหลุดพ้นจากการเมืองยุคเก่าได้ นอกจากนี้ลาหุล คานธียังได้รับสมญานามว่า มงกุฎราชกุมารของอินเดีย เขายังมีภาพลักษณ์ที่เป็นคุณหนูทางการเมือง คือมีมารดาผู้ทรงอิทธิพลคอยเป็นพี่เลี้ยงให้อยู่เบื้องหลัง ด้านชีวิตส่วนตัวของลาหุล สื่อที่เป็นมิตรกับลาหุลจะบรรยายลักษณะของเขาว่า เป็นชายหนุ่มที่ขี้อาย สุภาพ สุขุม แต่สนใจทำกิจกรรมกลางแจ้ง และเป็นนักกีฬาตัวยง เมื่อมีการแข่งคริกเก็ต เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ที่จัดขึ้น ณ กรุงกาลาจี เมื่อปีคศ สองพันสี่ ลาหุลและน้องสาว เดินทางไปร่วมชมการแข่งขันด้วย กล่าวกันว่าสื่อของปากีสถานชื่นชมยินดีมาก ที่พี่น้องคู่นี้เดินทางมาเข้าร่วมชมกีฬา คนอินเดียที่สนับสนุนลาหุลก็เชื่อว่าเขาเป็นตัวนำโชคที่ไปชมการแข่งขัน จึงทำให้อินเดียชนะ เขาสนใจในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเร็วเช่นเดียวกับลาจิฟ คานธีผู้เป็นพ่อ หนึ่งในความสนใจของลาหุลคือการแข่งรถโกคาร์ท มีรายงานว่าลาหุลน่าจะนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เพราะแม่ของเขานั้นเป็นคนอิตาลีที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายนี้ ดังนั้นเขาจึงเป็นคาทอลิกตามแม่ของเขา ส่วนน้องสาวของเขานั้นได้แต่งงานกับคนอินเดียที่นับถือศาสนาคริสต์ ดังนั้นครอบครัวของน้องสาวของลาหุนจึงนับถือศาสนาคริสต์ แต่ต่อหน้าสาธารณชนนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาจะปฏิบัติตนเหมือนคนฮินดูทุกประการ ลาหุลคานธียังครองตัวเป็นหนุ่มโสด ทำให้ใครๆต่างก็ให้ความสนใจอยากรู้เรื่องรักๆใคร่ๆของเขา เขาออกมาสัมภาษณ์สื่อว่าแฟนสาวของเขาชื่อเวโรนิก้า เป็นสถาปนิกชาวสเปน และได้รู้จักกันตอนที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยในอังกฤษ และมีข่าวลือออกมาเป็นระยะระยะว่า ตอนนี้ทั้งคู่กำลังวางแผนที่จะแต่งงานกันในเร็วๆนี้ ปัจจุบันลาหุลคานธีพำนักอยู่ที่บ้านในกรุงนิวเดลี และมีการระบุว่านอกจากจะทำงานเป็นนักการเมืองแล้ว เขายังเป็นเจ้าของบริษัทที่รับให้คำปรึกษาด้านคอมพิวเตอร์ในเมืองนิวเดลีอีกด้วย และยังทำกิจกรรมด้านการกุศลและสังคมที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิของครอบครัวเขา ลาหุลคานธีมีทีมกฎหมายส่วนตัว โดยเฉพาะดูแลเรื่องสื่อที่ทำลายภาพลักษณ์ที่ดีงามของเขา ตัวอย่างสำคัญคือในปลายปีคศ สองพันหก นิตยสาร Newsweek เคยตีพิมพ์บทความที่ระบุว่า ลาหุลมิได้จบจากทั้งฮาร์วาร์ดและเคมบริดจ์ และไม่ได้ทำงานในบริษัทมอนิเตอร์กรุ๊ป ฝ่ายกฎหมายของลาหุลขู่จะฟ้องนิตยสารฉบับนี้ โดยทีมกฎหมายของเขาได้ยื่นจดหมายไปอย่างเป็นทางการ ว่าจะฟ้องร้อง จนกระทั่งนิตยสาร Newsweek ต้องออกข่าวขอโทษเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกฟ้องร้อง อย่างไรก็ตามเรื่องราวประวัติของเขายังคงคลุมเครืออยู่ ชาวโลกคงต้องจับตาดูกันต่อไปว่า ชายหนุ่มสายเลือดนักการเมืองอนาคตไกลจะเป็นความหวังใหม่ของชาวอินเดีย ประเทศที่มีประชากรมากกว่าพันล้านคน ที่มีอนาคตทางเศรษฐกิจต่อโลกยุคใหม่ไม่แพ้จีนได้หรือไม่